สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาภรณ์ จันทโทนะคะ รหัสนักศึกษา สามหกห้าหนึ่งแปดศูนย์ห้าหนึ่งสองศูนย์สี่ห้า ค่ะ ปัจจุบันเป็นนักศึกษาสาขาวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์สุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองนะคะ ในหัวข้อความคาดหวังที่มีต่อคุณครูนะคะ ว่าผู้ปกครองเนี่ยคาดหวังอะไรบ้างในตัวคุณครูนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองนักเรียนนะคะ ในหัวข้อความคาดหวังที่มีต่อคุณครูนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองนักเรียนนะคะก่อนอื่นเลยต้องสอบถามว่าผู้ปกครองมีบุตรหลานอยู่ในช่วงวัยไหนบ้างคะ
อยู่ในปหนึ่งมหนึ่งมสองแล้วก็ปตรี
ค่ะ แล้วการศึกษาในยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะ ผู้ปกครองมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ก็อยากให้อาจารย์เข้าถึงกับนักเรียนมากกว่ากว่านี้ ก็คือไม่ต้องอาศัยโลกโซเชียลเยอะ
อ๋อค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราเราใช้โทรศัพท์อะนะคะ แบบว่าช่วยเดี๋ยวนี้มันมียุคของโทรศัพท์เข้ามายุคของออนไลน์เข้ามานะคะทำให้เด็กแบบว่าอาจจะฝักใฝ่ในด้านโทรศัพท์มากเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
แล้วในด้านการส่งเสริมผลักดันนะคะผู้ปกครองมีส่วนช่วยผลักดันนักเรียนอย่างไรบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่จะแนะนำให้มีอะไรให้โทรปรึกษาอาจารย์โดยตรง ให้อาจารย์เป็นคนช่วยดูแลเด็กอีกต่างหากจากผู้ปกครอง
ค่ะแล้วในด้านความคาดหวังค่ะที่มีต่อคุณครูอะค่ะผู้ปกครองคาดหวังในเรื่องใดบ้างคะ
ก็อยากให้ครูมีอะไรให้ปรึกษากับเด็กไปเหมือนกันปรึกษามีอะไรคุยกันได้ตลอดอ่ะไม่ใช่อะไรก็เป็นแบบโซเชียลซะเยอะอะไรอย่างนี้
ค่ะ
ให้ให้เข้ากันทั้งคู่
มีอะไรก็แบบพูด
ใช่พูดคุยกันตรงๆค่ะ
กันต่อหน้าเลยคุยกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ